เอาล่ะสวัสดีครับอยู่กับ Jack โฟคิงเหมือนเดิมครับวันนี้มาทำอะไรวันนี้มาแนะนำรถเข้าใหม่กันดีกว่าเนาะนี่เลยข้างหลังผมนี่ BMW อีกแล้ว BMW ห้าสองศูนย์ ดี ตัว M Sport ด้วยนะ ตัวก่อน แอล ซี ไอ บอกเลยว่ารถคันนี้ราคาประหยัดมาก ๆ เลยแล้วเลขไมล์โคตรน้อยด้วยนะ เอาเอาจริงๆปะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าข้างในข้างนอกเลขไมล์กับพวกอ่าตะตะเข็บหัวน็อตเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเค ไปดูกันดีกว่าครับ นี่เลย BMW ห้าสองศูนย์ ดี ตัว M Sport ตัวที่ก่อน แอล ซี ไอ ตัว kidney grille แบบนี้บอกเลยว่ายังให้อารมณ์ความคลาสสิกแล้วเลขแล้วหน้าไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้เนี่ย เป็นวงแหวนแบบนี้นี่บอกเลยว่า โอ้โห คลาสสิกสวย ๆ เลยนะครับ แล้วก็นี่ไฟตัดหมอกแบบนี้เป็นโปเป็น multi reflector แอล อี ดี แสงสีขาวล้อ ห้า ก้านคู่ M Sport มีมาให้ครับ แล้วบอกเลยว่าสีฟ้าตัวนี้เป็นสีที่บอกว่าเรียกว่าเรียบร้อยมากๆ นี่เลยสวยจัดเลยผมว่า สวยนะ มันให้ความอารมณ์แบบคลาสสิกแบบสวย ๆ เลยแล้วนี่โลโก้แบบห้าโลโก้ ห้าสองศูนย์ ดี ล้อ ห้า ก้านคู่ M Sport แบบนี้ขอบล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ โอเค สภาพโดยรวมคือบอกเลยว่าสวยจริง นี่ครับ บอกเลยว่าไม่ถ้าไม่สวยไม่เอาเข้าร้านโฟคิงแน่นอนครับ นี่มาดูเลขไมล์ป้าบ นะแปดหมื่นสามร้อยสี่สิบห้ากิโลนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห น้อย จริง ๆ น้อยจริงนะ แต่รถอันนี้ถ้า แต่ผมไม่มั่นใจเรื่องปีเดี๋ยวยังไงมารีวิวเต็มให้ชมกันดีกว่าว่า ปีปีอะไร โอเคครับ มา นี่โห อันนี้บอกเลยว่าลงมายังไงถ่ายให้อย่างนั้นเรียวๆเลยนะครับ บอกเลยว่าเรียวๆจริง ๆ นะเพราะบอกเลยว่า อยากให้เห็นสภาพจริง ๆ ทั้งหมด อันนี้เป็นรอยติดมาเฉยๆนะเดี๋ยวอันนี้ผมทำความสะอาดให้นะครับ โอเค มานี่เรารอบบงพวงมาลัยเลย ยังไม่มีการลอกหรือถลอกเกิดขึ้นเป็นพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตเป็นพวงมาลัย M แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ก้านไม่ใช่ก้อนซาลาเปานะ บอกเลยว่าเป็นพวงมาลัย M แบบนี้บอกเลยว่า มันดูกิ๊บมันใหญ่แต่จับกระชับมือสภาพโดยรวมโอเค สวย แต่ตัวนี้มีเป็นพวกรอยติดนิดหน่อยเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้อีกทีมันก็กลับมาเงาดำเหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเค พวกฝาประตูภายในด้านในเอ่ยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่สีดำเลยแม้แต่น้อย มันคือสีกรมนี่ครับ มันคือสีน้ำเงินสีกลมๆนี่แหละนะโอเคครับ มาเดี๋ยวดูพวกตามพวกเบาะบ้างดีกว่า เบาะเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่สีดำนะครับ บอกเลยว่าไม่ใช่สีดำมันเป็นสีกรมหรือว่าสีน้ำเงินเข้มๆนะโอเคครับมาแล้วก็ข้างหลังเป็นไงบ้าง นี่สีกรมเบาะสีกรมแบบนี้นะครับ บอกเลยว่า โอ้โห ก็คือผมเป็นคนที่อ่าอินกับสีน้ำเงินด้วยไง สีน้ำเงินมันดูเรียบร้อยให้ความสปอร์ตด้วย โอเค นี่ ยังไม่แกะออกบอกเลยว่ายังไม่เคยใช้ด้วย บอกเลยว่าข้างหลังแทบจะไม่มีคนนั่ง โอเคครับมา ฝากระโปรง ฝากระโปรงต่อเลย มา หนึ่ง ปึ๊บ ฝากระโปรงมา จื้อมา นี่เลย เอาไล่ตั้งแต่หัวน็อตเลยครับ นี่มา นี่เลย หัวน็อตยังเงาเงาสีฉ่ำๆสีเดิมตัวรถจากโรงงานพร้อมหัวน็อตสีแบบนี้จะต้องติดมานะครับ นี่ยังไม่มีการแกะเกิดขึ้นเลยบงเลเวลสติกเกอร์ยังอยู่ครบเหมือนเดิมครับ นี่ นี่ครับ มันยังไม่มีการแกะอะไรใด ๆ เกิดขึ้นทั้งสิ้นแม้แต่จุกเดียวแม้แต่น็อตเดียวจริงมอกก็ยังมีติดมาอยู่ โอเคครับ เรื่องราวก็ตามนี้แล้วกันพามาชมโดยรวมแล้วกันเนาะว่าเป็นแนะนำรถเข้าใหม่ว่ายังไงบ้างแต่ถ้ารีวิวเต็มอยู่ก็จะจัดหนักจัดเต็มให้ดูเหมือนเดิมครับ โอเค หากลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อ Jack ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า ได้เลยนะครับ หรือว่าจะมาดูรถที่นี่เลย โฟร์ King Luxury Car อยู่ตรงเส้นเกษตรนวมินทร์ตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อก บี ห้า ตรงนี้นะ โอเค bye bye ละไปละ bye bye